วันนี้มาส่งมอบนะครับเป็นผานสี่แถวครับ ยี่สิบสี่ใบนะครับจานยี่สิบสองนิ้วนะครับผมเป็นผานยี่ห้อนะครับฟิลคิงนะครับ ก็ลูกค้านำมาใส่ รถไถฟอร์ดครับ แปดสองหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับผมหกสูบนะครับเครื่องยนต์หกสูบ เนี่ย ใหญ่มากครับผมใหญ่มาก ยางหน้ายางหน้าขอยี่สิบแปดครับผมยางหน้าขอยี่สิบแปด นะครับส่วนยางหลังนี่ขอบสามสิบแปดเลย นะครับใหญ่มาก หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าครับ ดูแบตเตอรี่อ่ะใส่สองลูกเลยครับผม แบตเตอรี่ครับผมใส่สองลูกเลยนะครับ ผานเป็นผานฟิวคิงครับผม ยี่สิบสี่นิ้ว ผานเป็นเป็นจานยี่สิบสองครับเป็นผานสับใบนะครับ เนี่ยผานสับใบจานยี่สิบสองนิ้วครับ ยี่สิบสี่ใบสี่แถวครับ นี่ลูกค้านำมาไว้พรวนดินครับผมใช้ในงานไร่อ้อยเป็นหลักครับ ละเอียดครับผมละเอียดแน่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับตอนไถนะครับที่ได้ลูกค้าเลยก็แล้วกันครับผมนะครับ ก็ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับอัดจระบีนะครับ เดี๋ยวส่วนราคาเดี๋ยวแจ้งในคลิปนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมกันก่อนนะครับว่าการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันที่ไร่ลูกค้าเลยครับผมนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ไร่ลูกค้าครับ มาถึงไร่ลูกค้าแล้วครับผม ไปช้าๆเนิบๆเรื่อยๆครับผมสบายๆครับ นี่ ยาวๆเลยครับ เนี่ยละเอียดเลยครับ เย็นละเอียดเลย นี่นะครับผม ผานสี่แถวใบยี่สิบสองนะครับ ขนาดยี่สิบสี่ใบนะครับ อันนี้สามารถปรับตั้งเอียงได้ครับผมนะครับแล้วแต่ อ่าลูกค้าเลยนะครับผมแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ อ่าละเอียดเลยครับผมละเอียดเลย ลากแบบสบายๆครับผมเพราะว่ารถแรงมา หลายครับผม <laughs> ร้อยยี่สิบแรงมาครับหกสูบ นะครับ แปดสองหนึ่งศูนย์ ตัวไทฟอร์ดครับ ไงเลยล่ะนะครับผม นี่ครับเบิ้ง ก่อนขี่ไทยยังไงครับผมผ่านบุกเบิกผ่านซีครับ เนี่ยมาเจอผ่านพ่วนครับละเอียดเลย ต่อมันอ่าพ่วนไปกลับนะครับผม เนี่ย ผมว่าต้องใส่ใหญ่กว่านี้นะครับ <laughs> เพราะว่า ผมยังยังว่าใบมันหน่อยอยู่นะครับต้องเป็น ใบยี่สิบสี่เป็นสันนะครับผม โค้งใหญ่ๆนะครับ อ่าลูกค้าเพิ่น บ่ต้องการใหญ่ครับผมเพราะว่ามีจอบหมุนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจอบหมุนมาพ่วนอีกนะครับ พ่วนนะครับเตรียมปลูกอ้อยครับ เตรียมปลูกอ้อย เสียงนิ่มๆเนิบๆครับ อ่าลองกันให้เห็นไปเลยครับผม ขับสบายครับผมตู้แอร์นะครับบ่มีเศษฝุ่นเศษหยังเลยล่ะครับ เย็นๆครับผม ขับสบายๆไปเรื่อยๆครับ คาแรนเร็วกว่านี้น่าจะละเอียดกว่านี้ครับ แต่ว่าดินกับค่อนข้างแข็งเด้นะครับดินค่อนข้างแข็งเลย มันเขาไปติดครับ <laughs> ผมหมุนเลย ผ่านฟิวกิ้งครับผมนะครับ ผ่านสี่แถว ยี่สิบสองจานนะครับ อ่ายี่สิบสี่จานครับผมโทษที่ยี่สิบสี่จานนะครับใบยี่สิบสองนะครับ ราคาครับผมราคาเดี๋ยวแจ้งเลยนะครับราคาอยู่ที่หกหมื่นห้านะครับผมหกหมื่นห้าพันบาทนะครับแต่ อ่าลูกค้าซื้อสดครับผมลดให้นะครับแล้วหกหมื่นสองครับผม หกหมื่นสองนี่คือพร้อมส่งครับ พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านครับผม พอบ้านลูกค้าก็อยู่บ่ไกลกับบริษัทครับผมอยู่ใกล้กันนะครับ จากบ้านลูกค้ามา บริษัทกับประมาณสี่กิโลครับผมประมาณสี่กิโล นะครับไปซาๆเรื่อยๆเนิบๆครับผม เครื่องหกสูบครับ บ่มีลาเลย <laughs> นะครับผมบ่มีลาเลยเครื่อง สบายครับลากผ่านซ้ำนี่นะครับใหญ่กว่านี้ยังไปได้เลย น่าจะต้องพ่นสองรอบนะครับ นี่ พ่นสองรอบครับจัง ดินจะละเอียดกว่านี้นะครับผมเพราะว่าก้อนขี้ไถค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับดินก็เป็นดินแบบดินโพนนะครับดินแข็งเลยล่ะ นะครับลูกค้าบอกว่าใส่ อาจอหมุนแล้วนะครับผมมาปั่นนะครับ เผาเผาขาดเลยว่าท่าน ปั่นเผาครับเผาแตกเลยแล้วเพิ่นว่านะครับเผาแตก นะครับดินมันแข็งนะครับแล้วก็รถกำลังถี่กำลังแรงมา ค่อนข้างสูงครับ คือดินมันแข็งอะรถมันหลากหลากไปหลายนะครับ ว่ากำลังแรงมารถมันถึงครับแต่ว่าอุปกรณ์มันบ่ได้กันครับ อุปกรณ์ต้องมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆ เสียงนิ่มๆเลยครับ ไม่มีพี่แต่ไม่มีน้อยพูดนะครับไม่มีตัวใหญ่กว่านี้นะครับผมเพราะว่า รถนี่ค่อนข้างใหญ่เลยล่ะ สบายเลยครับผมครับรถตู้แอร์นี่ <laughs> เย็นครับเปิดแอร์เย็นครับรถครับผมครับบนมือกับบุ้งไม้ครับแบบนี้ นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับจะได้อุปกรณ์นะครับ เอาไว้ใส่นะครับผมกับรถไถนะครับ บ่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดครับผม อ่านะครับบ่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดนะครับ ที่ลูกค้าต้องการนะครับผมใส่ได้ครับใส่คูโบต้าใส่อ่านิวฮอลแลนด์ใส่ฟอร์ดครับใส่ยันมาใส่อ่าจอห์นเดียร์ครับผมนะครับ อุปกรณ์เขามีหลากหลายนะครับหลากหลายเลยล่ะนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนโทรมาสอบถามครับผมโทรมาสอบถามนะครับ อ่าโทรมาสอบถามเบื้องต้นเบื้องก่อนนะครับ เดี๋ยวเซตจากนี้ก็จะไปส่ง อ่า Power Hello ต่อครับผมเป็นจอบหมุนทางดิ่งครับ อ่าอันนี้ลูกค้า บิ๊ก เอ็ม นะครับมาซื้อนะครับไปใส่เก้าสิบแรงนะครับ ใส่เก้าสิบแรง เก้าแถวครับจอบหมุนทางดิ่งนะครับ เดี๋ยวเซตจากนี้จะไปส่งต่อครับผม เดี๋ยวเอาคลิปมาฝากครับผมคลิปมาฝากนะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่านะครับถังน้ำมันมีอยู่สองถังนะท่าน อ่าถังอ่าทั้งเทิงขบวนเครื่องเทิงเครื่องนะครับก็มีถังหนึ่ง ใต้ท้องตัวรถก็มีอีกถังหนึ่งครับลูกค้าว่านะครับเป็นสองถัง แต่จักริดนี่ผมผมบ่มั่นใจ <laughs> ว่าจักริด ผมไม่ได้ถามลูกค้านะครับ แปดสองหนึ่งศูนย์ร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ แหมพี่ตะวันไม่มีน้อยโพดนะครับ ไม่มีใหญ่กว่านี้แจ่มเลยครับ ครับเศษอ้อยครับผมเศษหากอ้อยนะครับเขาไปติด ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับจะได้อุปกรณ์นะครับไปไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นจอบหมุนเป็นผานพ่วนครับ ผานบุกเบิกนะครับยี่ห้อ มีหลายๆยี่ห้อให้เลือกเลยครับผมว่าจะเป็นไก่เทงหลีครับกินซิสเต็มนะครับ หรือ อ่าเป็นยี่ห้อของฟิวคิงจังสีนะครับพวกจอบหมุนจังสีนะครับราคานี่ บ่แพงครับผมราคาบ่แพงนะครับ นะครับผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผมนะครับติดต่อได้ที่นะครับศูนย์ แปด ศูนย์นะครับสอง แปด สอง เก้า สอง ห้า แปดครับผมเซลล์บิ๊กเอ็มครับ อ่าจะได้อุปกรณ์ไปใช้งานครับผม โทรมาสอบถามเลยครับ ไกลๆไปส่งได้ครับผมนะครับกะ ค่าขนส่งก็คิดตาม อ่าราคานะครับผมคิดตามราคา เส้นทางนะครับผมนะครับหรือลูกค้าจะมาเอาเองก็ได้นะครับ เอาเองก็ได้นะครับ ใส่ อ่า มีหลายรุ่นครับหลายรุ่นมากมากมากมายหลายรูปแบบเลยแหละครับผม
สองรอบได้ยัง
อันนี้ครับ <laughs>
สองรอบน่าจะโอเค
โอ้ดินแข็งนะครับเนาะ
อันนี่แหละมัน พันได้ตัวนี้ร่วมกับโรตารี่นั่นสุดยอด
<laughs> เอาตีมาไอ้นี่แหละครับปั้นหนีบ่ครับ
เออเพราะว่าโรตารี่มันห่างย้อนก้อนมันแง่เห็นปะ
<laughs> แม่นครับดินก้อนใหญ่แห้ง
เออ
ดินดินแข็งไงดินไม่แต่ดินโพดเนาะ
เออดินแข็ง แต่ว่าคันเจออันนี้เข้าไป สองรอบมันปลูกได้เลย
ครับ
โรงแรมสองรอบ
โอ้ดินแข็งเลย
ดินแข็งมันก็มันแง่ก้อนมันแง่แง่เนาะไถมา
<laughs> ครับ ก้อนมันใหญ่เลยมีแต่ก้อนนี้ใหญ่ไหม
ยัง หางหางธรรมดาไถว่าเขาได้หางตัวนั้นน่ะไถเขาอ่ะ
ครับ
มันน้ำหนักหลายหางตัวนั้นน่ะมัน หางหนาหาเนาะเราเอาเงินทิ้งกันหรอดิ
<laughs> ครับผมมาสู่ต่อเลย ลูกค้าว่าใส่เกโลครับเมื่อกี้นะ นี่อันนี้น่าจะเป็นแค่ให้ครับให้หนึ่ง นี่ เร็วเลยครับ มันต้องเกียร์เร็วเนาะ มันต้องใส่ไปเร็วๆมันถึงจะละเอียดเนาะ
ช้าๆมันมีนี่เขาเรียกว่ามันอุ้ม
ลูกค้าว่าปัญหาอ่าไถหารอบกับบ่เปลืองทอรถลอตเตอรี่ไอ้ ปันรอบหนึ่งครับลูกค้า <laughs> หลังจากหารอบกันยังบ่เปลืองน้ำมันทอไอ้เวลาปั่นเอานะครับผม เออดีเลยครับ อ่ะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะครับผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กันแน่นะครับผมนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเซบิกเอ็มนะครับผม นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาเลยครับผมติดต่อทีนะครับผมศูนย์ แปด ศูนย์นะครับสอง แปด สอง เก้า สอง ห้า แปดนะครับผม หรือ add ไลน์ ไอ ดี ครับผม mtb หกห้าเจ็ดแปดนะครับ ผู้ใดอยากได้อุปกรณ์ครับไปไปไว้ใช้งานนะครับผมนะครับติดต่อสอบถามมาได้ติดต่อสอบถามเขาได้เลยครับผมนะครับ ผานลูกเบิกผานพ่วนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมมีครับอ่า ประมาณประมาณนี้ครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวผมจะไปส่งนะครับ อ่า จอหมุนต่อนะครับผมไปส่งจอหมุนจอหมุนต่อนะครับผม ประมาณนี้ครับผมนะครับพอไหมครับผมสวัสดีครับ